สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ มีบรรยากาศดีๆในยามเช้านะคะก็อากาศสดชื่นมากๆเลย เมื่ออากาศสดชื่นแล้วนะคะในมื้อเช้าเราจะดื่มกาแฟรสชาติอะไรดีนะ ไปในครัวก็เห็นกล่องนี้เลยค่ะ กาแฟนะคะกาแฟปรุงสำเร็จผสม3เห็ดสกัด M9 Coffee Plus โอ้ยเขาบอกว่าเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของ3เห็ดนะเยอะแยะมากมายก็จะมีเห็ดยามาบุชิทาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดหลินจือนะคะตัวนี้เขาก็ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็เป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า 100% เต็ม นี่ผสมสารสกัด จาก3เห็ดนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันป๊าบในกล่องของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอุ้ยหงายท้อง <laughs> ค่ะ เปิดมาปั๊บอันนี้ก็คือแกะกินไปบ้างแล้วนะคะก็จะนี่เลยเนี่ยซองของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย กาแฟ M9 Coffee Plus สูตรผสม3เห็ดสกัดเนี่ย1ซองนะคะน้ำหนัก15 กรัมนะตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะคะใช้สุโครสเป็นสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลอ่ะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดกล่องค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยเนาะ อย่างแรกเราต้องเตรียมก่อนเนี่ย <laughs> กาแฟนะคะ1ซองนะคะแล้วก็น้ำนะคะเดี๋ยวเราจะใส่แก้วตะมุตะมินี่แหละเล็กๆนี่แหละเนาะแล้วเราก็เอาน้ำร้อนมา นี่นะน้ำร้อนเทไปเลยนะแก้วเขาน่ารักมากเลยน้ำร้อนมากเลยนี่ขนาด ต้มแล้วก็ใส่ไว้ในที่เก็บความร้อนนะคะ ประมาณนี้นะโอ้ควันยังร้อนอยู่เลย นะคะ นี่มาละมาชงค่ะนี่นะคะ เนี่ยซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะซองก็ฉีกได้ง่ายๆเลยนะฉีกปื๊บค่ะให้นะตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจนะแล้วก็ที่สำคัญเขามีอินูลินด้วยโอ้โหสุดยอดมากสารเห็ดสกัดใครที่แบบว่าชอบรสชาติกาแฟรสชาติแบบว่าหอมนุ่มชุ่มลิ้นเนี่ย รับรองเลยต้องชอบสูตรนี้นะเทออกมาแล้วนะคะ ชงได้ง่ายๆเลยเนาะ นี่เห็นไหมคะ นะกาแฟนะ เนี่ยกาแฟปรุงสำเร็จผสม3เห็ดสกัดตรา M9 Coffee Plus นะนี่1ซองนะน้ำหนัก15 กรัมนะคะ1กล่องมันมีทั้งหมด15ซองนะคะอย่างนี้นะนี่คือ1กล่องนะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวกันจะให้ดูนะคะ1กล่องมีทั้งหมด15ซอง นะคะ ราคานะคะ ว้ายโทษที <laughs> ตั้งกล้องทีไรจะโค่นทุกรอบ อุ้ยโทษนะคะ ราคาอยู่ที่320 บาทนะคะหมายเลขอย.มีนะนี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะ1กล่องมีทั้งหมด15ซองนะคะซองละ15 กรัมนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวคลิกที่ตะกร้าสินค้านะด้านซ้ายมือเลยนะ นานๆนะแม่ค้า <laughs> มาอัดวิดีโอสักทีหนึ่งนะคะ อ่ะมาคนต่อเลยค่ะนี่ คนให้ละลาย <laughs> หอมมากเลยคุณนะคะ กาแฟสูตรนี้ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ มีภาวะที่เกี่ยวกับเป็นเบาหวานความดันนะคะก็ช่วยได้นะแล้วก็ต้องแบบว่า ต้องขาดความหวานไม่ได้นะคะในสูตรนี้นะก็สามารถใช้ได้นะคะช่วยบำรุงหัวใจบำรุงความดันโลหิตนะทำให้ความดันโลหิตของเราเป็นปกติ นะแล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายด้วยนะคะดูอย่างกั้งเนี่ยนะคะ กั้งก็พูดไปน้ำไหลไฟดับเลย <laughs> ไม่เหนื่อยแล้วเมื่อเช้าออกกำลังกายด้วยนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่1ซองนะคะประมาณนี้นะคะนี่กาแฟ M9 Coffee นะคะ น้ำหนักสุทธิ15 กรัมต่อ1ซองนะคะ M9 Coffee Plus สูตรผสม3เห็ดสกัดจ้า รายละเอียดด้านหลังซองนะคะก็จะมีบอกไว้นะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างก็ดูตามนี้แล้วกันนะเนี่ยส่วนผสมเยอะแยะไปหมดเลยนะ นี่นะคะ เนี่ยระหว่างนี้ก็คนไป ถ้าใครชอบเยอะๆนะก็ใส่น้ำก็ได้นะคะใส่น้ำเติมเข้าไปนะ วันนี้ก็เอามานะรีวิวให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่ากาแฟของเรามันเข้มข้นแค่ไหนนะคะแล้วก็ดื่มได้ง่ายด้วยนะคะสามารถชงใส่ใน เนี่ย ใส่ในกระบอกเก็บความร้อนอย่างนี้ก็ได้นะคะเวลาเราเดินทางไปไหนนะคะไม่อยากไปกินกาแฟที่อื่นนะเราอยากกินกาแฟของเราแล้วก็สามารถที่จะชงแล้วก็ใส่กระบอกแบบนี้ได้นะกระบอกเก็บความร้อนอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะ โอเค นานๆมาถ่ายทำที <laughs> มีสะดุดบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร นะนี่เลยนะคนให้มันละลาย นะคะ หอมมากขอบอกนะแซ่บอีหลีเลยนะ นี่จ้า ค่ะเดี๋ยวนะถ้าท่านใดสนใจนะสั่งซื้อสินค้าได้นะคะก็สามารถสั่งซื้อนะคะได้ที่ลิงก์ตะกร้าสินค้านะคะด้านซ้ายมือนะบน TikTok Shop นะเดี๋ยวก้างวางลิงก์ไว้ให้เนาะเดี๋ยวจะวางลิงก์ตะกร้าไว้ให้นะคะก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมจะส่งนะสำหรับกาแฟสูตรนี้ขอบอกไว้เลยว่าหอมมากเนี่ยกดไปต้องเจอภาพกล่องนี้นะเนี่ยนะคะ จากร้าน Shoppr9 นะคะบน TikTok Shop นะนี่นะคะกดที่ลิงก์ตะกร้าสินค้าได้เลยนะจ๊ะ รายละเอียดก็มันก็จะมีบอกนะหมายเลขอย.นะส่วนผสมนะคะ เนี่ย มีส่วนผสมอะไรบ้างก็จะมีบอกข้างกล่องเลยนะนี่ ข้อมูลทางโภชนาการนะคะมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือส่วนประกอบที่สำคัญของตัวกาแฟ M9 Coffee Plus นะคะ สูตรผสม3เห็ดสกัดก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้นะหนึ่งก็คือครีมเทียมจากถั่วเหลืองนะแล้วก็ใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า 100% เต็มนะคะแล้วก็จะมีเห็ดยามาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดหลินจือนะมีเบต้าคูแคนจากยีสต์ด้วยนะตัวนี้แล้วก็มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือแล้วก็มีสารสกัดจากใบแปะก๊วยด้วยและตรงนี้เขาใช้นะซูคราโลสเป็นสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมี zinc amino acid chelate นะคะเนี่ย ข้อมูลทางโภชนาการแล้วว่าล็อตนี้นะคะหมดอายุวันที่เท่าไหร่ ล็อตนี้ผลิตเมื่อวันที่11 เดือน 1 ปี 2023 แล้วก็ อาจจะหมดอายุ ในวันที่ 11 เดือน 1 นะปี 2025 นะคะนี่รายละเอียดมีครบเลยนะของจะมาเป็นล็อตๆนะคะมันจะเป็นล็อตใหญ่ๆนะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าอุ้ยร้านค้าเอาของหมดอายุมาขายไหมประมาณนี้นะคะ เนี่ย ดูได้เลยนะคะนี่ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะกดที่ลิงก์ตะกร้าสินค้าใน TikTok เท่านั้นนะจ๊ะด้านซ้ายมือจ้าสำหรับคลิปนี้กังต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวขอไปดื่มกาแฟก่อนนะคะสวัสดีจ้า